สัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมจังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าคึกคักมากๆนะคะเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับการแข่งขัน King Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะได้เป็นเจ้าภาพนะคะโดยในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้มีอีเวนท์ที่เอาใจแฟนบอลชาวใต้ค่ะก็คือมีการเพิ่มจุดจำหน่ายบัตรนะคะแล้วก็มีการช็อปของที่ระลึกนะคะพร้อมลุ้นรับบัตรเข้าชม King Cup ฟรีด้วยนะคะรวมถึงการจำหน่ายของที่ระลึกสำคัญสำคัญอย่างเช่นเสื้อยืดเสื้อโปโลนะคะหมวกถุงผ้าแก้วน้ำที่มีสัญลักษณ์ของ King Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นะคะที่ลานโปรโมชั่นชั้นสองหน้าร้าน Super Sport นะคะณศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเข้าชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน King Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นะคะถ้วยที่มีความสำคัญรวมถึงมีความเก่าแก่มากๆถ้วยหนึ่งของเอเชียเลยนะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่านักเตะทีมชาติไทยเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้วนะคะนำโดยกัปตันทีมเจ้าเจชนาธิปสงกสินนะคะกองกลางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะซึ่งการเลือกเจ้าเจให้มารับหน้าที่กัปตันทีมในครั้งนี้เนี่ยมาดามแป้งนะคะก็นายกสมาคมก็เคยกล่าวนะคะว่าสำหรับตำแหน่งกัปตันทีมชาติไทยในการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้เนี่ยทางมาซาทาดะอิชิอิค่ะได้ให้มาดามแป้งเป็นคนเลือกกัปตันเองนะคะซึ่งมาดามแป้งก็ได้ขอเลือกเจชนาธิปสงกสินนะคะซึ่งเจก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความอาวุโสที่สุดนะคะแล้วก็ยังมีประสบการณ์ได้รับความเคารพจากรุ่นน้องในทีมทุกคนนะแล้วก็ฝากแฟนบอลนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในการลุยศึกคิงคัพครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งสำคัญนะคะแล้วก็ได้ไปแข่งขันที่ภาคใต้เป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ นะคะทุกนัดก็จะแข่งขันที่เดียวเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือสนามกีฬาตินสุลานนท์จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะทีมชาติซีเรียก็จะพบกับทาจิกิสถานนะคะแล้วก็เวลา สองทุ่มนะคะทีมชาติไทยเจ้าภาพก็จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะผู้ชนะก็จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศค่ะผู้ชมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะส่วนผู้แพ้ก็จะไปแข่งขัน กันในนัดชิงที่สามนะคะในวันเดียวกันนั่นเองนะคะโดยมีกำหนดว่าในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยก็จะเป็นการชิงที่สามนะคะแล้วก็เวลา สองทุ่มนะคะในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะโดยทุกนัดนะคะที่ทีมชาติไทยลงแข่งก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะแล้วก็ Facebook Page แล้วก็ YouTube Channel ช้างศึก Official นะคะสำหรับแฟนบอลนะคะที่ยังไม่มีบัตรตอนนี้นะคะสามารถซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะคะณจุดจำหน่ายบัตร Thai Ticket Major สิบเอ็ด สาขา หรือว่าจะเป็นจุดต่างๆในจังหวัดสงขลานะคะคุณผู้ชมจุดที่หนึ่งก็คือลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะคะ Central Festival หาดใหญ่นะคะจุดที่สองก็คือสำนักงานนะคะ สนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะจุดที่สามก็คือโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลานะคะคุณผู้ชมจุดที่สี่ก็คือบริษัทมาสเตอร์พีซแอนด์โคเชจำกัดนะสำหรับราคาบัตรค่ะคุณผู้ชมเห็นว่าโซนหกร้อยบาทเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่เหลือแล้วนะคะหน้าที่เหลือก็จะมีโซน E นะคะห้าร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมโซน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม สามร้อยบาทนะคะแล้วก็โซน เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะคะสามร้อยบาทบัตรหนึ่งใบค่ะคุณผู้ชมก็สามารถชมได้หนึ่งวันเต็มๆนะคะสามารถเข้าชมการแข่งขันได้ทั้งสองแมตช์เลยหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมได้บัตรของวันที่สิบเอ็ดคุณผู้ชมสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ชมคู่ สองทุ่มได้ด้วยนะคะโดยในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะไปปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของนักเตะทีมชาติไทยนะคะนั่นก็คือเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดนะคะแล้วก็แบงค์สุพนัทเหมือนตานะคะไปชมกันเลยค่ะ
ครับก็ รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้มาแข่งที่สงขลาแล้วก็แน่นอนด้วยที่ยิ่งยิ่งเป็นที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ยิ่งดีใจครับที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนครับตอนนี้สภาพทีมก็กำลังคุยกันเรื่องแท็กติกอยู่อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแท็กติกของโค้ชครับผมจริงๆเราเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ดูคลิปของฟิลิปปินส์มากนักครับเราโฟกัสเอ่อที่ทีมของเราก่อนครับตอนนี้ครับ
ครับก็ดีใจครับได้กลับมาเล่นที่ภาคใต้แล้วก็เป็นเป็นบ้านของผมด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจที่ที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ก็น่ารักเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราแล้วก็เราเป็นคนที่นี่ด้วย แล้วก็ก็ดีใจดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมามาเล่นที่นี่ต่อหน้าแฟนบอลชาวใต้ทุกคนครับ
ก็แน่นอนครับนักฟุตบอลทุกคนสตาฟทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ เอ่อมาเพื่อที่จะ คว้าแชมป์ในในรายการนี้ให้ได้อยู่แล้วอะครับผม
แน่นอนครับถ้วยถ้วยใบนี้เราไม่ได้ไม่ได้แชมป์มาหลายปี เราก็พยายามที่จะทำงานหนักไม่ใช่แค่นักกีฬาอย่างเดียวอะไรเงี้ยรวมถึงสตาฟโค้ชด้วย แล้วก็ ทั้งทีมของเราอะไรเงี้ยพยายามพยายามที่ที่จะดูแลนักเตะให้ดีที่สุด แล้วก็เพื่อที่จะสมบูรณ์ที่สุด ทุกคนก็พร้อมที่จะ ทำงานหนักเพื่อที่จะ ทำได้ตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้และและแล้วก็ จะพยายามทำให้ได้ ให้สำเร็จครับผม ก็ก็ก็อยากให้อยากให้แฟนบอลเลยครับ พูดเหมือนทุกครั้งที่ที่ที่เวลาไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้เข้ามาเชียร์พวกเราในสนามเยอะๆเพราะว่าพวกเราก็ต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนอะไรเงี้ยก็ เสียงเชียร์จากทุกคนก็จะทำให้ให้นักกีฬาทุกคนมีแรงมากขึ้นทั้ง จากเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็อยากให้เข้ามาชมมาเชียร์กันในสนามเยอะๆ ก็อยากอยากให้เข้ามามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆครับแล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆเพราะพวกเราก็ต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องชาวใต้ก็รักในกีฬาฟุตบอลครับแล้วก็คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลก็คิดว่าน่าจะมาเต็มสนามครับ